พริกเขียว ใช้มาแบบนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนเห็นหน้าเป็นพ่อพี่น้อง <laughs> พักขึ้นสูงเดี๋ยวพี่เจ้าขาเอาลงกัน เออ เออ มันละสูงโพดปฏิโทบ้างนะ <laughs> สิได้ยืดข้อกินเอานะตอนนี้ก็ยืดอยู่เดี๋ยวนี้เพราะมันบ่ยืด มาค่ะ วันนี้กินแหนมตุ้มจิ๋วดอนเมือง แนวมักเลยดิพี่น้องกินกับหยังค้าเอื่อยว่าซั่น กระบอกพริกพี่ละเนาะกำบักใหญ่เพีย พริก พริกเขียว แดง ใหญ่มากนะคะเมื่อเจ้าเพีย ใหญ่ๆสิเลย เออ อืมเผ็ด กินง่ายค่ะเปิดปื๊ดได้กินเลยนะคะเมื่อเจ้า อืม มันมักกิน กินเลนก็แซ่บกินกับข้าวก็แซ่บกินกับแจ่วบองก็แซ่บ ก็เป็นหุ้นส่วนมันจะเอ่ยใช่ บ่ ทั้งซื้อกินเอาค่ะ ทั้งซื้อกินทั้ง อันนี้ ต้องเสียเงินนะอืม มันแซ่บเนาะ ก็เลยมักกินอืม ใช้มาแบบนี้ พริก กับ อืม ปอกง่ายก็ปีโป้อีกอืม อะไรเนี่ย บักแตง แตงแบบนี้มันแซ่บมันบ่มีใน แต่มันก็หวาน ออกหวานอ่ะ อ๋อเห็นบ่ ให้มันใส่บ่ใส่ตู้เขามันแบบว่ามันไม่ได้เป็นเปียกๆกินง่ายกว่านี้อันนี้มันใส่ตู้เย็นไปเขาจะออกมากก็มากิน ลืม ผักเนี่ย เจอกันกับไอ้แมวอยู่แล้ว ไม่ไม่เห็นงานมาเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ไทยค่ะอืม เป็นเด็กโซ่อยู่นั่นค่ะ ไอ้แมวไปเที่ยวได้พอกัน ปิ้งปังกัน จริงๆมันก็ไม่ได้ปิ้งปังหรอกพี่น้องเพราะว่าปิ้งปังหลายคน <laughs> ยัดงานไหมอืมมันกับแบบ ตรงมีแน่ล่ะเออ ไอ้แมวเนี่ยเขาอ้าวอ้าวบอกว่าถือว่า แมวเราไปปิ้งปังสินะ เออ ติดใจไปอีกนะคะ ไปหาวันยุราชอีก มันก็มีผู้ชายที่ไม้ปองเลยค่ะไม้ทั้งหมดไม้ปองเขา <laughs> ตอนไอ้แมวไป ถึงมาหา ตอนแบบ ไอ้แมวมาหา อืม คนบ้านเดียวกันกับไอ้แมวล่ะ บ้านบ่ไกลกันครับ <laughs> แต่ว่าเขาเป็นเด็กน้อยอยู่ค่ะคนนั้นอ่ะ เป็นผู้บ่าวเลย ไอ้แมวกับไอ้แมวตอนนั้นก็ท่านเฒ่า ท่านเฒ่าซ้ำเนี่ย เขาตั้งเท่าไหร่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไหนแมวอืม คนนั้นน้อยไปยี่สิบจักปี เกิดรุ่นเหมือนอ่ะประมาณยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่ะ เขาเลยไปนัดเจอกันพี่น้องแต่มันบ่รู้ <laughs> แต่มันบ่ได้ปิ้งปังไอ้แมวเลยมันไปปิ้งปังเด็กน้อยคนพุ่นน่ะ เออนะ ผู้บ่าวหน่อยก็ได้แบบไปคุยกันท่าใดบุพี่น้องเขาบ่ได้บอกเพิ่นรู้นะ อยู่ซื้อผู้บ่าวนั่นกับไปอาดลาดเนี่ยมั้งเจ้าค่ะ ผู้บ่าวหน่อยนะ ไปอาลาดค่ะมันก็บ่รู้ <laughs> หายของเขาสันพี่น้อง <laughs> อ่อนซ้อนเขาหลายหามึงเอ้ย ความรักวัยรุ่น เออ ความรักวัยรุ่น นะ แบบมันก็มักเว้าอ่ะ เว้าเรื่องอยู่เล่นกับไอ้แมวดูๆอ่ะ อืมหมู่กับเศร้า อยู่กันมาบักหลายปีอ่ะ <laughs> กินก่อน อำนั่งโทกันก็มูเรื่องเนี่ยเว้าสู่กันฟังแล้วก็หัวเราะกันนะ ไอ้แมวคอยบอกขึ้นมาว่านัดคุยกันอย่างนี้เพิ่นเพิ่นหลุดปากมันได้รู้อะนะพี่น้องโดยแต่งกันมาหลายปีแล้วจนว่า เจอลูกสิคนที่คนที่สองอ่ะมันเคยรู้ อืมห้ามเลยกับยาแม่น ผู้บ่าวกูถิ่มแบบ บ่มีปีบ่มีคุย <laughs> ด่าแล้วว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเท่าที่รู้มาผู้บ่าวนั่นหน่อยเขาก็ ไปมีรักใหม่แล้วพี่น้อง ไปเจอรักใหม่ที่ดีแล้ว แต่งงานแล้วมีลูกแล้วมั้ง เขาก็ไม่ได้ติดต่อกันเหมือนค่ะเพราะมันมันจากกันได้บ่ด้วยดี <laughs> มันไม่ได้จากกันด้วยดีปานใด มันก็เลยบ่ได้เป็นเพื่อนกัน ต่อ ตรงมันเฮ็ดงานเนี่ยพี่น้องมันติดชายแดนค่ะ อืม มันติดชายแดนนะบัดนี้แขกเขาแบบไปเที่ยว อ่า มาเลยค่ะไปเที่ยวสินะเขาไม่พับไม่บาร์ไม่แบบดิสโก้ ก็เรากอกเก๊ะยังสิอืม เลยไปหาเนี่ยก็ไม่มองท่องเที่ยวโน่นนี่เขาล่ะ ก็ไม่ไปเที่ยวไอ้แมวเลิกไปเที่ยวไปกับหมูแก่งแล้ว ก็เลยไปเจอกัน แล้วเลยปิ๊งรักนั่นแหละ <laughs> เราก็เลยได้กันมาแบบฟุกๆนะพี่น้อง ไปท่าใดบุอีทักอีทันโอ้ เดี๋ยวจะบอกฟังอีกแบบละเอียดยิบ เมื่อนี้กินแหนมมันส่งยำยากเลยจักหน่อย นั่นแหละค่ะ มันรัก อืมครับ มาเถอะอ้อเหอะ ที่อย่างมัน มัดผมกับมันก็ดึงไปดึงไปดึงไป อืม นั่นละก็เลยมาแต่งงาน อยู่นี่ อืม นั่นละอวสาน ตำนานรัก อีเวนกับบักแมว <laughs> นะครับพี่น้องวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวมือหนาเพื่อฟังยังสิเบาสู้ฟังฟังเหมือนละเบาสู้ฟังเหมือนละอืม ไม่มีอะไรต้องปิดบังนะคะ <laughs> อืมนั่นแหละสิไปแล้ว <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆแรงใจนะคะที่เขามาฟัง อันมนต์รัก อันตำนานรัก บักเวิร์นกับอีแมวบักแมวกับอีเวิร์น <laughs> นะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหมดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะโอ้ย